ความสะดวกของการจองคิวล่วงหน้า ผ่านแอป ดี แอล ที Smart Queue คือทำให้ผมมีเวลากับตัวเองมากขึ้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมต่ออายุใบอนุญาต หัวข้อสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการขับรถอย่างปลอดภัยนะครับนะซึ่งเป็นหัวข้อหลักในการอบรมนะครับ เราก็ต้องมาดู
ฮัลโหลครับพี่แท็กซี่
ไปเฮ็ดธุระหยังครับขนส่งร้อยเอ็ดครับ
อ๋อไปต่อใบขับขี่ครับพี่
จองคิวล่วงหน้าออนไลน์ไว้แล้วครับ
จองไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่แคปจอไปด้วยครับ
อ๋อ ขนส่งเขาพัฒนาขึ้นเยอะเนาะมีอบรมจองคิวล่วงหน้า เมื่อคือสมัยพี่แตะกอนนี่ต้องตื่นแต่เช้าไปจองคิวกันแต่เช้าครับเดี๋ยวนี้แจ๋วครับ
แล้วขนส่งร้อยเอ็ดเราเนี่ยบริการเป็นยังไงรวดเร็วไหมครับ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะครับไม่ต้องห่วงสะดวกสบายครับบริการดีครับ จะถึงแล้วครับป้ายอีกแปดร้อยเมตร ถึงสำนักงานขนส่งแล้วครับ น้องละ เริ่มจะสูบ สโมกก็ติ เทศสโมกตรงเลยเลยครับเนี่ยบริเวณเขาจัดไว้ให้ครับผมอาหารการกินก็อยู่แถวนี้ครับผม
ตรงนู้นใช่ไหมครับ ครับพี่ขอบคุณครับไปก่อนนะครับ
ครับ ครับยินดีครับน้องละเดี๋ยวไอ้ถ่ายอยู่แถวนี้เด้อเด้อ
ทันทีที่ผมเข้ามาถึงขนส่ง ผมแทบไม่ต้องกลัวหลงทางเลยครับ เพราะที่นี่มีป้ายบอกทางชัดเจน
อ้าวจอยมาอย่างจอย
เอ้าพี่เล็ก เนี่ยได้เพิ่งมาถึงมีตัวภาษีรถเหมือนกันเลยครับ
สวัสดีครับ รบกวนสแกนชัยชนะ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ขอติดต่อเรื่องต่อภาษีประจำปีครับ
ขอดูเอกสารก่อนนะคะ
มาต่อใบขับขี่ครับ
อบรมมาหรือยังคะ
อบรมเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะนะคะขอใบรับรองแพทย์บัตรประชาชนใบขับขี่ จองคิวแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วรบกวนติดต่อที่ชั้นสองนะคะ
ครับ
ค่ะบันไดซ้ายมือ
จะซื้อพรบครับพรบรถเก๋งครับ
อ่ารถเก๋งราคาเบี้ยประกันอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ รอช่องหนึ่งนะคะ ห้องด้านใน ได้บัตรคิวที่หนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรใส่เอกสารที่ตะกร้าช่องหมายเลขหนึ่งนะคะ
บรรยากาศข้างในที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้อย่างเป็นระเบียบ และแสงไฟที่ส่องสว่างอย่างทั่วถึง ป้ายเตือนตามจุดต่างๆ พร้อมการจัดที่นั่งแบบ Social Distancing
โอ้ห้องน้ำสะอาดจัง
ขอเชิญหมายเลข เอ แปด ศูนย์ ช่องที่หนึ่งค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ผ่านโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะงั้นเป็นสะดวกเป็น คิว อาร์ code ไหมคะ
เชิญคิวลำดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ คุณศิรวิทย์ศิริบูลค่ะ เชิญที่จุดทดสอบสมรรถภาพร่างกายจุดที่หนึ่งนะคะ เชิญค่ะ
สำหรับการต่อใบขับขี่ของผม มีการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ทั้งการวัดความกว้างสายตา วัดความลึก เหยียบเบรกคันเร่ง การทดสอบสี และหน้าช่องบริการหนึ่ง การชำระค่าธรรมเนียม ถึงไม่มีเงินสดก็สามารถสแกนจ่ายได้ รูปติดบัตรเนี่ยสามารถบอกได้ว่าชอบรูปไหนก็เลือกเองได้เลย และข้อดีของการนำเทคโนโลยีมาใช้ทำให้ลดขั้นตอนในการอบรมต่อใบขับขี่ จากที่ต้องอบรมกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ตอนเนี้ยใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที ในส่วนของผู้พิการที่ต้องการขึ้นมาชั้นสอง ทางขนส่งก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีที่กดปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
พอดีผมจะไปหาเพื่อนชั้นสองครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเราใจแล้วพอดีเลย ขอบคุณมากนะครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะยินดีให้บริการค่ะ
พอดีเพื่อนมาพอดีครับ
ค่ะ
สุดท้ายของการใช้บริการขนส่งคือ การประเมินความพึงพอใจให้แก่เจ้าหน้าที่ ที่คอยอำนวยความสะดวกตั้งแต่เริ่มก้าวเข้ามา จนเสร็จสิ้นภารกิจ ให้คะแนนเต็มไปเลยครับ
เสร็จแล้วจ้อยกลับก่อนเนอะเดี๋ยวรถไอ้จอด
ยังไงล่ะพี่
เนี่ยรถไอ้จอดเนี่ยกลับก่อน
โอเคครับพี่
เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกัน
โอเคพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอนานไหมพี่
เอาแล้วเราบอกละขึ้นรถเร็วท่านใจเถอะกินน้ำเขาได้เหมือนพอครึ่งขวดเลยไปขึ้นรถ
นับเป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้รับการประเมินให้เป็นศูนย์ราชการสะดวกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราได้มุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่องและบัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการศึกษาความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการตามหลักสถิติโดยออกแบบสอบถามครอบคลุมทั้ง หก ประเด็นตามหลักเกณฑ์ศูนย์ราชการสะดวกและนำผลการสำรวจมาออกแบบการให้บริการ งานด้านบริการให้บริการครอบคลุมภารกิจของหน่วยงานรวมถึงให้บริการข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐอื่นๆซึ่งจัดไว้ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารและในเว็บไซต์นอกจากนี้ยังมีงานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านกล่องรับเรื่องร้องเรียนสายด่วนโทร หนึ่งห้าแปดสี่ และเว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด มีการให้บริการโดยไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งได้ติดประกาศให้ผู้รับบริการทราบหากจำเป็นต้องใช้หน่วยงานจะให้บริการถ่ายสำเนามีการปรับปรุงงานบริการหลักตามผลสำรวจเช่นการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการรับชำระภาษีรถและประสานหน่วยงานภายนอกจัดให้มีการจำหน่ายประกันภัยพรบซึ่งไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการชำระภาษีรถ สถานที่บริการมีการดำเนินการตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ และทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีอยู่ในหน่วยงานเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สร้างภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการและจัดให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการ การออกแบบระบบงานมีแผนผังแสดงขั้นตอนการให้บริการมีป้ายชื่อพร้อมเบอร์โทรติดต่อเจ้าหน้าที่และป้ายกรณีมีปัญหาให้ติดต่อหัวหน้าโดยตรงนอกจากนี้ยังมีคู่มือปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่และคู่มือถามตอบเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปในแนวทางเดียวกัน มีระบบการแจ้งเตือนการให้บริการและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ สอง ช่องทางคือ หนึ่ง ช่องทางปกติ เช่น การส่งหนังสือแจ้งเตือน สอง ช่องทางดิจิทัล เช่น การแจ้งเตือนใบอนุญาตขับรถหมดอายุผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที คิว อาร์ License มีการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์เช่นชำระภาษีรถผ่านระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถแนบไฟล์เอกสารการประกันภัยพรบเป็นหลักฐานและชำระภาษีรถโดยการหักจากบัญชีเงินฝากหรือชำระด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิตได้ มีแบบฟอร์มการขอรับบริการแบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมโยงข้อมูลกรมการปกครองแบบออนไลน์โดยพิมพ์คำขอออกจากระบบข้อมูลที่กรอกไปแล้วครั้งแรกไม่ต้องกรอกซ้ำในการใช้บริการครั้งต่อไป มีการจัดอัตรากำลังให้เหมาะสมกับจำนวนผู้ขอรับบริการสอดคล้องกับงานบริการต่างๆผ่านการวิเคราะห์สถิติผู้มาใช้บริการและมีการบริหารอัตรากำลังอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้บริการในช่วงเวลาพักเที่ยงและเพิ่มจุดให้บริการในกรณีที่มีผู้ขอรับบริการเป็นจำนวนมาก มีการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรโดยการมอบใบประกาศยกย่องชมเชยแก่เจ้าหน้าที่ที่มีความตั้งใจทำงานและการอวยพรวันเกิด มีการพัฒนาศักยภาพอยู่เสมอโดยจัดการอบรมทางไกลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานกพและการอบรมการให้บริการด้วยหลัก Service Mind มีการประเมินสมรรถนะของเจ้าหน้าที่เมื่อผ่านการฝึกอบรมจะได้รับใบประกาศนียบัตรหรือมีผลคะแนนผ่านการฝึกอบรมและมีการสำรวจความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการรายบุคคลช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แบบ คิว อาร์ Code ผ่าน Google Form สรุปผลการประเมินเป็นประจำทุกเดือนปรากฏผลคะแนนความพึงพอใจรายบุคคลเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ เจ้าหน้าที่สามารถตอบคำถามพื้นฐานแก้ไขและรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต เจ้าหน้าที่ให้บริการเชิงรุกโดยการออกหน่วยอบรมให้ความรู้กลุ่มเป้าหมายในท้องถิ่นนอกจากนี้ประชาชนที่เข้ารับการอบรมจะได้เข้าเป็นสมาชิกเพจ Facebook ส่งเสริมการขับขี่จักรยานยนต์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสมาชิกจะได้รับแจ้งข่าวสารและสอบถามปัญหาต่างๆด้านใบอนุญาตขับรถ มีการกำหนดมาตรฐานในทุกช่องทางของการให้บริการระบบออนไลน์เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดเช่น กรณีให้บริการผ่าน Facebook กำหนดให้ตอบคอมเมนต์และข้อความภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการและประมวลผลเป็นรายเดือน นอกจากนี้ยังนำผลมาปรับปรุงพัฒนางานเช่นการให้ผู้ขอรับบริการดูภาพถ่ายก่อนการบันทึกภาพลงในใบอนุญาตขับรถ จากการปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับความพึงพอใจจากประชาชนผู้รับบริการไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ มีคู่มือในการปฏิบัติงานและการจัดการข้อร้องเรียนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานเป็นไปในแนวทางเดียวกัน มีกลไกในการจัดการข้อร้องเรียนโดยผ่านช่องทางกล่องรับเรื่องราวร้องทุกข์โทรศัพท์โทรสารสายด่วนโทร ห หนึ่งห้าแปดสี่ เว็บไซต์ และ Facebook ของหน่วยงาน และมีการติดตามแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องชี้แจงข้อเท็จจริงและดำเนินการแก้ไขปัญหานำเสนอผู้บังคับบัญชาพร้อมแจ้งต่อข้อร้องเรียนไม่พบการร้องเรียนในการให้บริการของหน่วยงานทั้งนี้หน่วยงานได้เปิดช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนจำนวน สิบ ช่องทางเพื่อให้ผู้รับบริการใช้เป็นทางเลือกในการร้องเรียน มีการพัฒนาช่องทางการให้บริการการให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์การติดต่อกับเจ้าหน้าที่การเข้าพบหัวหน้ากลุ่มฝ่ายงานหรือขนส่งจังหวัดจดหมายตู้รับเรื่องร้องเรียนอีเมลและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนอกจากนี้ยังพัฒนาเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนประกอบด้วยหัวข้อเรื่องที่ติดตามผู้รับผิดชอบระยะเวลาและผลการดำเนินงานนำข้อเสนอแนะปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการจัดประชุมติดตามแผนงาน มีการจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ให้บริการกับหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนที่มีรถจำนวนมากไม่สะดวกในการนำรถมาตรวจสอบค่ามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ณ หน่วยงานและเป็นการลดความแออัดภายในหน่วยงาน มีการค้นหาปัญหาอุปสรรคของการให้บริการในช่วงระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการให้จองคิวรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เพื่อจำกัดจำนวนผู้มารับบริการและได้นำปัญหาการจองคิวดังกล่าวมาถอดบทเรียนเนื่องจากมีผู้ขอรับบริการบางรายเดินทางมาขอรับบริการโดยไม่ได้จองคิวมีการกำหนดจำนวนผู้ที่เดินทางมาติดต่อโดยไม่ได้จองคิวสามารถรับบริการได้ร้อยละสี่สิบ มีการประชุมติดตามและแก้ปัญหางานบริการโดยให้มีการอบรมต่อใบอนุญาตขับรถออนไลน์เพื่อความสะดวกและลดเวลาในการติดต่อของผู้รับบริการ มีการปรับปรุงคู่มือการปฏิบัติงานโดยการเพิ่มการให้บริการอบรมออนไลน์เพื่อขอต่อใบอนุญาตขับรถเป็นทางเลือกให้ผู้ขอรับบริการและแก้ปัญหาจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาในการปฏิบัติงานและได้ปรับปรุงพัฒนางานโดยการสร้างเครื่องมือในการตรวจสอบการรั่วของหลังคารถโดยสารขนาดใหญ่ด้วยแรงดันน้ำ Roof Testing ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการรั่วของหลังคารถโดยสารได้เป็นอย่างดี มีการนำความรู้เกี่ยวกับการพัฒนางานดังกล่าวมาลงในเว็บไซต์ของหน่วยงานเพื่อให้บุคลากรได้ศึกษาเรียนรู้จากการใช้งานระบบดังกล่าวปรากฏว่าสามารถแก้ปัญหาการตรวจสอบการรั่วของหลังคารถได้เป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคได้ผ่านการอบรมเกี่ยวกับการติดตั้งการใช้งานระบบปฏิบัติการโปรแกรมประยุกต์และการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเมื่อเกิดกรณีขัดข้อง กรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ออกแบบระบบงานฐานข้อมูล Master Data Management เอ็ม ดี เอ็ม ครอบคลุมทุกภารกิจและมีระบบการจัดเก็บข้อมูล สำนักงานขนส่งจังหวัดเป็นผู้ใช้งานระบบ User มีการรวบรวมวิเคราะห์และจัดทำข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้งานเสนอส่วนกลางผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ เอ็ม ดี เอ็ม ระบบฐานข้อมูลเป็นระบบข้อมูลแบบ Real Time เจ้าหน้าที่สามารถนำเข้าข้อมูลและใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้ มีการนำสถิติมาวิเคราะห์และออกแบบการให้บริการให้เหมาะสมกับช่วงวันเวลาได้อย่างเหมาะสม มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องปลอดภัยตามแผนปฏิบัติการดิจิทัล ห้า ปีของกรมการขนส่งทางบกรวมถึงมีระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้เกี่ยวข้องค้นหาข้อมูลได้อย่างสะดวกและมีกลุ่มไลน์ถามตอบปัญหาระบบ มีระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคงปลอดภัยน่าเชื่อถือตามนโยบายและแนวทางปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยส่ง ไอ ซี ที ของกรมขนส่งทางบกมีการบูรณาการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงานเช่นเชื่อมโยงทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครองเป็นต้น มีแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการระบบออนไลน์โดยกำหนดมาตรฐานในการตอบกลับมีการพัฒนาด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สวยงามค้นหาง่ายและปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการเชิญคนมาถูกใจเพจ Facebook อย่างต่อเนื่องเพื่อขยายกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขึ้นทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบออนไลน์ของหน่วยงานมากยิ่งขึ้นการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆเป็นไปอย่างกว้างขวางมีการพัฒนาและดูแลระบบ call center โดยมีระบบตู้สาขาสามารถประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีระบบการจัดเก็บข้อมูลและมีการจัดทำฐานข้อมูลผู้รับบริการให้เป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่องได้กำหนดมาตรฐานการให้บริการอย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังได้มีการปรับปรุงมาตรฐานในการให้บริการอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ call center สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันรวมถึงมีการฝึกอบรมและกำหนดตัวชี้วัดประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่มีแผนการบริหารความต่อเนื่องที่ครอบคลุมข้อมูลการให้บริการสถานที่บุคลากรวัสดุอุปกรณ์และมีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องเช่นแผนป้องกันอัคคีภัยเพื่อเตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงมีการสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่และผู้ที่มีส่วนได้เสียทราบในรูปแบบอินโฟกราฟิกและเผยแพร่ในช่องทางต่างๆมีการทบทวนแผนบริการความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบันสามารถรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยการนำระบบการจองคิวขอรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue หรือการอบรมเพื่อต่ออายุใบอนุญาตขับรถออนไลน์ผ่านระบบ e-learning มีการต่อยอดนวัตกรรมเลื่อนล้อต่อภาษี โดยให้บริการทุกวันเสาร์เพิ่มเติมจากวันทำการปกติ หน่วยงานมีบริการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ในทุกที่ทุกเวลา โดยมีแอปพลิเคชันดังนี้คือ หน่วยงานมีการสำรวจความพึงพอใจผู้ขอรับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย โดยหน่วยงานสำรวจเอง และกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้สำรวจจากกลุ่มตัวอย่างที่มาขอรับบริการครอบคลุมทุกงานบริการ โดยมีสัดส่วนของกลุ่มตัวอย่างตามหลักสถิติผ่านสองช่องทางคือ แบบสอบถามแบบกระดาษ และสำรวจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-Survey ได้แก่ ไลน์ และ คิว อาร์ Code ผลสำรวจได้รับความพึงพอใจมากกว่าร้อยละแปดสิบ งานด้านการชำระภาษีรถประจำปีเป็นงานบริการหลักและมีผู้ใช้เป็นจำนวนมาก ซึ่งหน่วยงานได้มีการปรับปรุงงานให้มีความสะดวกรวดเร็ว ลดเวลารอคอยเป็นแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียว One Stop Service มีการสุ่มตรวจสอบการรักษามาตรฐานเวลาการให้บริการประชาชนจำนวน ห้า ราย ปรากฏว่าได้ระยะเวลาเฉลี่ยรายละ ห้าสิบเก้า วินาที สามารถลดการให้บริการได้รายละ หกสิบเอ็ด วินาที คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดแปดสาม โดยพิจารณาจากคู่มือประชาชน ซึ่งกำหนดไว้ไม่เกิน สอง นาที นอกจากนี้ยังสามารถประมาณผลที่จะได้รับจากการลดระยะเวลาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ช่องทางการเปิดให้บริการชำระภาษีรถประจำปี มีหลากหลายช่องทางดังนี้
มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการบริการ ทำให้สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา
มีผู้ใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เพื่อจองคิว ขอรับบริการด้านใบอนุญาตขับรถคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ของกลุ่มเป้าหมาย สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยนายกฤษดามาลีสอน มุ่งมั่นพัฒนาบริการให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายในการใช้บริการ